สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมัฟฟินแฮมชีสครับเป็นเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่อร่อยถูกใจลูกๆมากๆเลยนะครับตัวขนมปังมีความนุ่มหอมอร่อยรสชาติหวานมันแล้วก็มีความเค็มนิดๆจากแฮมแล้วก็ชีสนะครับเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเวลาเร่งด่วนตอนเช้าๆก่อนไปโรงเรียนมากๆเลยครับยิ่งเรามีตัวช่วยดีๆอย่างเตาไมโครเวฟ Haier รุ่น XG ยี่สิบสาม ที่มีระบบ ทู in วัน สามารถเป็นไมโครเวฟก็ได้หรือจะปิ้งย่างอาหารก็ได้ก็ยิ่งสะดวกครบจบในเครื่องเดียวเลยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นขนมปังชนิดแผ่นเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับต่อไปเป็นชีส Daddy เลือกใช้เป็นชีสท็อปปิ้งหน้าพิซซ่านะครับอันนี้เราซื้อมาจากแมคโครใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับต่อไปเป็นเนยสดชนิดจืดละลายห้าสิบกรัมมายองเนสห้าสิบกรัมน้ำตาลทรายยี่สิบกรัมผงออริกาโน่หนึ่งช้อนชาแล้วก็แฮมหนึ่งร้อยกรัมครับสุดท้ายเป็นพิมพ์ที่เราใช้อบวันนี้จะเป็นพิมพ์แบบถาดหลุมนะครับถ้าใครไม่มีพิมพ์แบบถาดหลุมจะใช้เป็นถ้วยเซรามิกถ้วยเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมขนมปังกันก่อนนะครับ Daddy ใช้ขนมปังชนิดแผ่นมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับตัวขนมปังเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับพอหั่นขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำแฮมเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆเหมือนกันครับถ้าเราไม่มีแฮมเพื่อนๆสามารถใช้ไส้กรอกหรือว่าโบโลน่าแบบนี้ก็ได้หมดเลยครับอันนี้ก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยครับ พอเราหั่นแฮมเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสกันนะครับอย่างแรกเราก็นำเนยสดชนิดจืดละลายมาผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็ผงออริกาโน่เพิ่มความหอมครับเสร็จแล้วเราก็คนให้ละลายเข้ากันครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมมายองเนสลงไปครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยครับตัวน้ำซอสเนี่ยจะออกรสชาติหวานๆเค็มๆนิดๆแล้วก็มีความหอมจากเนยแล้วก็ออริกาโน่ด้วยครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำทุกอย่างมาผสมรวมกันเลยครับอย่างแรกเราก็ใส่ขนมปังหั่นเต๋าลงไปนะครับตามด้วยแฮมแล้วก็ชีสครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันรอบหนึ่งก่อนครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็นำน้ำซอสที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้น้ำซอสเนี่ยมันเข้ากันจนทั่วแบบนี้เลยครับ พอน้ำซอสเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆครับ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบหลวมๆนะครับไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ลงในถาดหลุมครับนี่นะครับเรานำส่วนผสมทุกอย่างมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆแบบหลวมๆแล้วก็ใส่ลงไปให้พอดีถาดหลุมแบบนี้เลยครับ ถ้าใครไม่มีถาดหลุมแบบนี้เพื่อนๆสามารถหาถ้วยเซรามิกถ้วยเล็กๆมาเป็นพิมพ์ในการอบก็ได้นะครับพอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับวันนี้ Daddy ใช้เป็นเตาอบไมโครเวฟ Haier รุ่น XG ยี่สิบสาม นะครับที่มีระบบทำอาหารได้แบบ ทู in วัน เลยนะครับเป็นเตาไมโครเวฟก็ได้หรือจะเป็นเตาแบบปิ้งย่างอาหารก็ได้นะครับตัวไมโครเวฟเนี่ยเราสามารถปรับความร้อนได้ห้าระดับเลยนะครับจะเป็นอุ่นอาหารก็ได้หรือจะละลายน้ำแข็งก็ได้ครับส่วนเตาแบบปิ้งย่างนะครับเพื่อนๆสามารถย่างหมูย่างเนื้อย่างไก่ย่างปลาขนมปังแผ่นหรือจะเป็นเมนูเบเกอรี่ก็ได้ครบจบในเครื่องเดียวเลยครับสะดวกสบายเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่มากๆเลยครับ สำหรับเมนูมัฟฟินแฮมชีสของเราวันนี้นะครับเราก็จะใช้ในโหมด grill ในการอบมัฟฟินครับ เราก็หมุนตั้งไปที่โหมด grill นะครับแล้วก็ตั้งเวลาใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณสิบห้านาทีครับ พอเราอบครบสิบห้านาทีมัฟฟินแฮมชีสของเราก็สุกเรียบร้อยครับเปิดออกมาแล้วกลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะครับตัวหน้ามัฟฟินของเราก็จะมีความเกรียมนิดๆนะครับตัวข้างในเนี่ยก็จะมีความร้อนและอุทำให้ขนมปังของเรานุ่มแล้วชีสของเราก็จะยืดด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมัฟฟินแฮมชีสครับเป็นเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่ใช้เวลาเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้ขนมปังนุ่มๆชีสยืดๆรสชาติหวานมันหอมแล้วก็อร่อยถูกใจลูกๆมากๆด้วยครับ สุดท้ายนี้ Daddy ขอฝากเตาอบไมโครเวฟ Haier รุ่น XG ยี่สิบสาม ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขารับประกันถึงสองปีนะครับตัวแมกนีตรอนเนี่ยรับประกันถึงห้าปีเลยนะครับสามารถใช้ได้ยาวๆไปเลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อตามลิงก์ที่ Daddy ฝากไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับ Daddy ว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ